ธรรมะอารี ตื่นรู้สู่อมตะธรรมของพระมหาวรพต ทุกอย่างเกิดที่ใจ ก็จบที่ใจ ใส่ใจในการฝึกฝนในระดับพื้นฐานให้ดี ในเรื่องของกายภาพพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นธรรมะเจ็ดประการ หนึ่ง ความอ่อนโยน สอง ทางสายกลาง สาม การละวางกาย สี่ การเคารพต่อวาระของธรรมชาติ ห้า ความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หก ความนอบน้อมถ่อมตน เจ็ด การโอบอุ้ม หรือในส่วนของการฝึกปฏิบัติ ความสำรวมในศีล การสำรวมอินทรีย์ ความรู้ประมาณในการบริโภค การประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่ มีสติสัมปชัญญะ การเสพเสนาสนะอันสงัด สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นไปเพื่อการลด ละ สละวาง ตั้งแต่การลดอาหารของกิเลสลง การละกิเลสต่างๆลงโดยลำดับ ทางโลกกับทางธรรม ทางธรรมไม่ได้เหมือนทางโลกที่ว่าเราจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทาง เราก็พุ่งทะยานไป ไปให้ได้ ไปให้ถึง ดิ้นรนกระเสือกกระสน ไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ทางธรรมไม่ได้เป็นเช่นนั้น การจะหลุดพ้นจากกองทุกข์ก็คือมันสิ้นกิเลสนั่นเอง สิ้นราคะ สิ้นโทสะ สิ้นโมหะ สิ้นตัณหาอุปาทาน คือมันดับลง ดับสนิทลง คำว่านิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้า อุปมาถึงเหมือนไฟที่ถูกจุดขึ้นมา แล้วมันดับลง นิพพานไม่ได้มีที่ตั้ง มันคือความดับสนิทแห่งไฟทั้งหลายทั้งปวงในใจ ไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งโมหะ ตัณหา อุปาทาน ความหลง ความดิ้นรนทั้งหลายทั้งปวง ความเร่าร้อนกระวนกระวายทั้งหลายทั้งปวง มันดับไปในใจนั่นเอง ทุกอย่างเกิดก็เกิดที่ใจ เมื่อจะจบก็จบที่ใจ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าที่สุดแห่งทุกข์ก็พบได้ในกายนี้แหละ ไม่ได้อยู่ที่ไหนข้างนอกกายที่ไหนหรอก เกิดที่ใจมันก็จบที่ใจ เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่ไฟในใจดับลง ก็เหลือแต่ความชุ่มเย็นของความเป็นธรรมชาติเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้น ฝึกปฏิบัติใส่ใจตั้งแต่พื้นฐาน เป็นไปเพื่อการลด ละ สละ วาง ไม่ใช่ว่าเราจะมุ่งแค่ภาวนาให้เข้าสภาวะอย่างเดียว ถ้าเราพุ่งทะยานไปแบบนั้น โดยที่เราขาดพื้นฐานเรื่องของการลด ละ สละ วาง สมาธิที่เกิดขึ้นจะมีแต่เชื้อของกิเลส จะเพิ่มด้านมืดในใจ เพิ่มอัตตาตัวตนในใจ จะเป็นไปเพื่อความหลงได้มากกว่าเดิมทีเดียว เพราะฉะนั้นใส่ใจตั้งแต่ระดับพื้นฐาน เป็นไปเพื่อการลด ละ สละ วาง เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความจางคลาย เพื่อความดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อการสลัดคืน